ถ้าคำนึงถึงเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่นะคะจะพบว่ากองทุนพัฒนาสื่อตรงนี้มุ่งที่จะให้ความสนับสนุนกับสื่อภาคประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่ยังไม่สามารถจะยืนอยู่บนขาของตัวเองได้นะคะเพื่อที่จะตอบสนองสิทธิการเข้าถึงสื่อของภาคประชาชน ฉะนั้นเมื่อมาขยายความประสงค์นะหรือว่าจุดมุ่งหมายของกองทุนให้ครอบคลุมที่จะพัฒนาสื่อสร้างสรรค์และปลอดภัยเพื่อที่จะสนองตอบความต้องการของเด็กและเยาวชนเนี่ยก็ดูเหมือนกับ จุดประสงค์ค่อนข้างแคบลงมานิดหนึ่งนะคะแต่ถ้ามองในเจตนาดีว่ากองทุนนี้ก็อาจจะพระราชบัญญัติฉบับนี้อาจจะไปกำหนดในรายละเอียดนะคะว่าจะสนับสนุน ให้กับกลุ่มใดบ้างอันนั้นก็เป็นที่เข้าใจได้นะคะ ซึ่งขณะนี้ทราบว่ากองทุนฉบับนี้นะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งตรงนี้ดิฉันก็มีความเป็นห่วงนะคะแล้วก็กังวลว่าหากมีการปรับแก้เพื่อที่จะสนองตอบความต้องการของภาครัฐในการที่จะทำให้ กองทุน นี้กลายเป็นกองทุนของภาครัฐนะคะแล้วก็จะทำหน้าที่ สนับสนุนนะคะเฉพาะสื่อที่ตอบสนองนโยบายของภาครัฐอันนั้นก็จะน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าร่างพระราชบัญญัติกองทุนฉบับนี้ควรที่ต้องมีความเป็นอิสระและสามารถกำหนด แนวทางการให้ทุนด้วยความเป็นอิสระแล้วก็ไม่ควรที่จะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของภาครัฐในลักษณะของการเซ็นเซอร์หรือการตรวจสอบโดยจะใช้คำว่าเป็นพิทักษ์กำกับดูแลอย่างไรก็แล้วแต่ดิฉันคิดว่าอันนั้นจะต้อง ติดตามดูอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ผิดจากเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ค่ะ
อนาคตกองทุนสื่อ อนาคตชาติ ขึ้นอยู่กับเราทุกคน จับตากองทุนสื่อ เครื่องมือหนุนอนาคตชาติ